ชาขิงใส่มะนาวแล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ เพิ่มความอุ่นให้ร่างกายค่ะ ส่วนคุณพ่อยังไม่กลับมาจากทำงานค่ะ ช่วงนี้คริสเตียนไปทำงานบ่อยมากๆค่ะ บ่อยจริงๆค่ะ บอกว่าตุ๋ยไม่ไปค่ะ ตุ๋ยไม่ชอบการบินนานๆค่ะ ไม่ขอทำงานนี้ค่ะ Hallo dear. Schön, dass du da bist. Hallo. ตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวแวะมาทักทายแล้วก็สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วค่ะทุกท่านที่ประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวนิดนึงค่ะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึงค่ะ จะเห็นว่าตุ๋ยกำลังดื่มชาค่ะ ชาขิงใส่มะนาวแล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ เพิ่มความอุ่นให้ร่างกายค่ะ ปกติแล้วถ้าตุ๋ยอยู่ที่บ้านค่ะ ถ้ามันสะดวกเนาะ ตุ๋ยก็จะทำดื่มทุกๆเช้าเลยค่ะ ตุ๋ยชอบนะคะ ชาขิงสดแล้วก็ใส่มะนาวใส่น้ำผึ้งนิดนึงค่ะ อร่อยด้วยค่ะทุกท่าน เห็นเขาบอกว่าขิงมันก็ดีต่อสุขภาพ มะนาวก็เหมือนกันค่ะ น้ำผึ้งด้วยค่ะ
Jetzt nimmt ihr das große Stück.
ดื่มแล้วก็สดชื่นค่ะ ยิ่งด้วยอากาศข้างนอกที่หนาวๆค่ะ ถ้าร่างกายอบอุ่นมันก็จะรู้สึกดีค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะทุกท่าน ว่าแต่ว่าลูกๆหัวเราะอะไรกัน เดี๋ยวตุ๋ยจะพาไปดูใกล้ๆค่ะ ทั้งสามคนเลยค่ะ คนละมุมค่ะ ดูรายการตลกค่ะทุกท่าน ลาตา สวัสดีครับ วานิดา สวัสดีค่ะ อาภิ สวัสดีครับ อภิชาติ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องใส่หูฟังค่ะ น้องก็เลยไม่ได้ยินค่ะ ส่วนคุณพ่อยังไม่กลับมาจากทำงานค่ะ ก็กำลังเดินทางมาค่ะ แต่ว่ายังมาไม่ถึงค่ะ ตุ๋ยก็อยู่กับลูกๆทั้ง3อย่างที่ทุกท่านเห็นค่ะ รออีกสักชั่วโมง2ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ลูกๆก็ตื่นเต้นคุณแม่ก็ดีใจเช่นกันค่ะ เพราะว่ายังไงคะช่วงนี้คริสเตียนไปทำงานบ่อยมากๆค่ะ บ่อยจริงๆค่ะ ไปเกือบทุกอาทิตย์เลยค่ะทุกท่าน ตุ๋ยก็ถามเขาค่ะว่าทำไมไปบ่อยจัง เขาบอกว่าช่วงนี้ก็คือเที่ยวบินปกติแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างพนักงานขาดค่ะทุกท่าน พนักงานขาดค่ะ เขาบอกว่า <laughs> เรื่องตลกนะคะ บอกว่าอยากให้ตุ๋ยไปบินกับเขาค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ plan มาตลอดเลยค่ะ ว่าเขาจะให้ตุ๋ยไปบินกับเขา เขาอยากให้ตุ๋ยไปเปลี่ยนสัญชาติ จะว่าเปลี่ยนสัญชาติไหมก็คือเราขอสัญชาติเพิ่มอีกสัญชาติหนึ่งค่ะ แต่ตุ๋ยบอกว่าตุ๋ยไม่ไปค่ะ ตุ๋ยไม่ชอบการบินนานๆค่ะ มันเป็นอะไรที่ยังไงคะ คือคนมันไม่ชอบยังไงมันก็ไม่ชอบค่ะ ขนาดเวลาไปบิน ตุ๋ยก็ยังไม่ค่อยชอบเลยค่ะ ไปเที่ยวนะคะ2ชั่วโมง3ชั่วโมงพอทนได้ค่ะ แต่ถ้า10ชั่วโมงขึ้นไปนี่คือไม่ไหวค่ะ ตุ๋ยบอกคริสเตียนเลยค่ะว่าตุ๋ยไม่ขอทำงานนี้ค่ะ ก็เป็นความฝันของคุณพ่อค่ะ ของคริสเตียนค่ะ เล็กๆน้อยๆค่ะ ที่อยากให้ตุ๋ยไปทำงานกับเขาค่ะ เขาบอกว่าเวลาที่เขาไปทำงานที่ไหนเขาก็จะเอาตุ๋ยไปด้วยค่ะ เขาพูดตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ด้วยกันตอนแรกๆแล้วค่ะทุกท่าน ตอนแรกๆนี่ผ่านมา 16-17 ปีแล้วค่ะ เขาก็ยังมีไอเดียนี้อยู่เลยค่ะ แต่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่ขอทำงานนี้ค่ะ คุณแม่ขออยู่ทำงานในภาคพื้นดินดีกว่า คุณแม่ไม่อยากทำงานบนเครื่องบินค่ะ ไม่ไหวค่ะ ดอกไม้หน้าบ้านยังบานค่ะทุกท่าน น้องวนิดาก็เลยมีไอเดียค่ะ ไปเอาดอกไม้หน้าบ้านค่ะ มาทำเป็นแจกันค่ะ แต่สวยจริงๆค่ะทุกท่าน โดยเฉพาะดอกกุหลาบค่ะ สีแดงสวยมากๆค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ ดอกนี้ยิ่งใหญ่ค่ะ สีชมพูก็หวานค่ะ และที่สำคัญค่ะ สีแดงหอมสุดๆค่ะ หอมมากๆ ชื่นใจเลยค่ะ นี่เป็นแจกันดอกไม้หน้าบ้านค่ะ เห็นสวยๆอย่างนี้ก็อดที่จะเอามา <laughs> ให้แฟนคลับดูไม่ได้ค่ะ สวยงามสุดๆค่ะ จะเห็นว่าน้องวนิดาแล้วก็น้องรัตนกรอยู่นอกบ้านค่ะ แล้วก็รอคุณพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะกลับมาแล้วค่ะ
Ich hoffe nicht, dass jetzt gerade runter.
เล่นกันสองคนค่ะ
Runter, wenn das hält.
น้องรัตนกรแล้วก็น้องอภิเหมือนกันค่ะ ทั้งสองคนเลยค่ะ วันนี้มีเตะฟุตบอลค่ะ จะเห็นว่าน้องก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อมาถึงบ้านคุณพ่อจะไปส่งน้องที่สนามเตะฟุตบอลค่ะ
Das ist so.
กำลังเดินไปรับคุณพ่อค่ะ
Schule.
คุณพ่อมาแล้วค่ะ ลูกๆเห็นคุณพ่อรีบวิ่งไปหาใหญ่เลยค่ะ
Ja, ich sagen.
Hallo dir.
Hallo Mama.
Schön, dass du da bist.
Hallo, ja.
Hallo.
Hallo dir.
Hallo.
Danke. Anita, komm ich auch noch kurz mit.
Bleibst du eigentlich oben?
Ich jetzt beim Spiel, aber ein paar Minuten. Aber beim Spiel gucke ich dann nicht zu, weil ich hab.
Aber was machen wir mit den Schoko?
คุณพ่อไม่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ต้องไปส่งน้องรัตนกรไปเตะฟุตบอลค่ะ Später dir.
Bye.
Tschüss.
Bin froh, dass ich wieder da bin.
Ja, sehr schön.
Wow, wow, wow. Hopp, hopp, hopp. Schnell, schnell, schnell.
Hanna hat Fallschaden.
และนี่ก็เป็นเมนูอาหารวันนี้ค่ะ Tuiได้ทำอะไรล่ะคะ <laughs> ทำไมหน้าตาแปลกๆ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ก็คือเมล็ดถั่วรวมกันค่ะ ถั่วหลายๆสีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วสีขาว สีเขียว สีออกดำๆอย่างที่ทุกท่านเห็นค่ะ
Klingt gut.
เห็นว่าตอนนี้คุณพ่อกำลังเก็บของออกจากกระเป๋าค่ะ เอาเสื้อผ้าไปซะเยอะเลยค่ะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ <laughs> แล้วทำไมดูเหมือนกองใหญ่จัง
มี รองเท้าจีนส์
<laughs> มีรองเท้า มียีน
มี กางเกงฟิตเนสครับ
กางเกงสำหรับออกกำลังกาย
มีกางเกงสั้นๆไม่มีอากาศ
ขาสั้นด้วย แต่อากาศไม่ดี
สำหรับ เสร็จแล้วมี
รองเท้าค่ะ รองเท้าอยู่บ้าน
รองเท้าเบาๆ
เบาๆ เอพาแฟนคลับมาดูน้องอภิเล่นเปียโนค่ะ เดี๋ยว Tui ให้แฟนคลับทุกท่านดูอีกครั้งค่ะว่าหน้าตา แกงที่ Tui บอกว่าเป็นเม็ดถั่วต่างๆ มันออกมาเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าคล้ายๆกับ แกงของอินเดียค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นสำหรับลูกๆด้วยค่ะ ซึ่ง
Yes.
Weiter kommen, meine Liebe.
Ich mag Kneten.
Willst du nicht essen?
Nee.
Warum?
Komm doch.
Kneten. Jemand.
Das ist der alte Frau im Obstgartenweg, wo die Hanna, die Michaela.
กินข้าวแบบไม่ครบองค์ค่ะวันนี้ เพราะว่าน้องรัตนกรก็ไปเตะฟุตบอลเนาะค่ะ ส่วนน้องวนิดาก็บอกว่าหนูขอระบายสีก่อนค่ะ คุณพ่อก็กำลังตักข้าวค่ะ ส่วนน้องอภิน้องก็เตรียมตัวไปเตะฟุตบอลเหมือนกันค่ะ
Aber weißt du, da war die Michaela und hat die Frau betreut, die ist da so am Anfang vom Oktober.
Guten Appetit.
Guten Appetit, danke schön.
Guten Appetit.
Danke fürs Kochen.
Bitte. Ein bisschen Curry auch drinnen.
Mm. Eine Banane nicht, weil ich Hunger bekomme, ich jetzt gar nicht.
น้องก็ได้เตรียมตัวไปเตะฟุตบอลแล้วค่ะ คุณพ่อไม่ได้ไปส่งน้องค่ะ Tui แล้วก็คุณพ่อกำลังขับรถไปรับน้องรัตนากรค่ะ ก็น่าจะเล่นฟุตบอลเสร็จแล้วค่ะ มาทัน2 นาทีสุดท้ายค่ะแฟนคลับทุกท่าน มาคอยลุ้นกับทีมของน้องค่ะว่าจะแพ้หรือจะชนะค่ะ ทีมของน้องใส่เสื้อสีม่วงค่ะ
Der Zehner ist der Hammer von
ดีใจกับทีมของน้องด้วยค่ะ ชนะ3-2ค่ะ
Gut. Machst du Kuchen essen oder gehen wir es erstmal? Also, Freut mich, war mir viel Spaß gemacht hat.
น้องอภิมาแล้วค่ะ Wie war mein Lieber? Gut? Verloren, gewonnen?
Unentschieden.
Genau gleich? Schön.
Gerade eine Runde am
หลังจากที่คุณพ่อได้นอน2 ชั่วโมงค่ะ
Also vielleicht
ก็จะเห็นว่าคุณพ่อดูสดชื่นขึ้นมากเลยค่ะ
4.000.
ตอนนี้เราก็กำลังพากันออกมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะค่ะ
Nee, 5, 5.
ก็มีแค่น้องรัตนกรค่ะที่มากับTui แล้วก็คุณพ่อค่ะ
Aber das ist ja zuerst quasi am Ende jetzt, nachdem ich,
ส่วนน้องวนิดา น้องไปเล่นกับเพื่อนค่ะ ส่วนน้องอภิ น้องเพิ่งกลับมาถึงบ้านจากเตะฟุตบอลค่ะ น้องก็ยัง เหนื่อยค่ะ
Nee, du musst sagen
น้องก็เลยขอ
5000 und wenn man Steuer abzieht, dann 4.
พักอยู่ที่ บ้านค่ะ
Das ist nicht wahr.
จะเห็นว่าใบไม้เริ่มร่วงแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนั่นเองค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยหนาวมากค่ะ
La Bomba. La Bomba. La Bomba.
พ่อลูกรักกันค่ะ
Der Bomber. Hallo Ratte.
บรรยากาศยามเย็นๆที่นี่ก็สวยเหมือนกันค่ะ ลูกเกาลัดค่ะคริสเตียนกำลังจะเปิดให้ทุกท่านดูค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ลูกสวยๆค่ะ นี่เป็นลูกเกาลัดที่ตุ๋ยแล้วก็คริสเตียนช่วยกันเก็บเมื่อกี้ค่ะ เก็บแป๊บเดียวค่ะทุกท่านดูสิคะได้เต็มถ้วยใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวตุ๋ยจะ ทำให้
Nein, das ist ein
ลูกๆกินวันนี้ค่ะ
Airways und die haben vielleicht ein
ที่นี่เกาลัด กำลังเยอะค่ะ
gemeinsamen Flug nachher. Keine Ahnung,
หล่นเต็มเลยค่ะ มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
Thai Airways.
ลูกเกาลัดเขาจะใหญ่ แล้วก็เงา และที่สำคัญค่ะ เนื้อแน่นค่ะเนื้อแน่นสุดๆเลยค่ะปีนี้ตุยได้กินแล้วค่ะ2รอบ รอบนี้เป็นรอบที่3ค่ะเกาลัด เก็บเอง จากต้นเลยค่ะ มันร่วงลงมาค่ะทุกท่านไม่ต้องซื้อค่ะ มีแต่ลูกสวยๆเงาๆทั้งนั้นเลยค่ะ พูดไปแล้วที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์เหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ตุ๋ยและครอบครัวขอตัวลาแฟนคลับทุกท่านไปแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันกับตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ